สวัสดีครับพวกผมนะฮะโตโตทอยนะฮะคลิปนี้นะมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับของ Huina Toy นะครับเป็นโมเดล สองศูนย์สาม นะฮะจะเป็นตัวรถโมเดลนะครับตัวสำหรับคนที่อยากประกอบนะครับ เขาเรียกว่าเป็นชุด kit นะชุด kit ของตัวรถตักนะฮะตัวนี้สเกลเขาหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับขึ้น สองจุดสี่ อาจจะมีอะไรเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ packaging นะทำมาดีทำมาสวยนะฮะ manual นะครับก็เป็นแบบ manual สีด้วยนะฮะทำตาม step ของเขาเลยนะครับไม่ยากนะฮะนี่ อุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะให้มาแล้วก็สอนวิธีการใช้งานเนี่ยนะครับวิธีการประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับสำหรับตัวนี้ เปิดมานะครับก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับ มีทั้งรีโมทมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งล้อนะฮะอ่าเฟือง แผงวงจรนะต้องบอกว่าประกอบคันเดียวนะฮะก็สามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการประกอบตัวรถหาแมคโครรถตักนะของค่าย Huina ได้หลายรุ่นหลายละหลายคันเลยนะฮะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะเหมาะสำหรับ น้องๆหนูๆนะหรือว่าผู้ปกครองนะครับที่ชอบในการอ่าให้ลูกหลานนะครับได้ประกอบอ่าตัวรถเองนะฮะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะที่ชอบประกอบนะฮะชุดคิดของตัวเองขึ้นมานะครับบอกว่าตัวเดียวนะฮะไม่มีบั๊กนะฮะประกอบตาม manual ที่เขาให้มาเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะฮะสำหรับตัวนั้นนะตัวนี้นะครับเนี่ย ประกอบเสร็จนะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ให้อุปกรณ์มาเยอะนะทั้ง body แบตเตอรี่ นะฮะตัวตัก ชุดเกียร์นะครับ อ่าชุดเกียร์ล้อ นี่ล้อ นะครับนี่มาให้ครบรีโมทคอนโทรล ก็มีมาให้นะครับ น็อตต่างๆนะฮะมีมาให้ครบหมดเลยนะครับ โอเคนี่ฮะ ใครที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะสำหรับตัวนี้ครับหรือว่ากดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะฮะสำหรับตัวชุด kit นะครับของตัวอ่า loader model นะฮะตัวสองศูนย์สามตัวนี้นะครับ โอเคนะงานเข้าใหม่ของ Huina นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจก็เคาะได้เลยนะครับสวัสดีครับ